มามาชมฝีมือมาชมฝีมือนะครับ
มาเดี๋ยวน้องโชกุนจะรับให้ดู
โอ้ นะครับเอามาลงจอดได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับถือว่าโอเคใช่ไหมครับลูกถือว่าโอเคเล่นสนุกมาก
ใช่ ลมแรงมากเลยดูผมน้องโชกุนกับอันนี้นะครับ
โอ้โห สวยมากนะครับผมตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง ใช่ไหมนะครับพ่อเปาเพิ่งสั่งให้น้องชุนวันนี้วันแรกนะครับผมเล่นสนุกมากครับนะครับวันนี้เจอพ่อเปากับน้องโชกุนเราอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ เราอยู่ที่ทุ่งนา
<laughs> นะครับเราอยู่ที่ทุ่งนานะครับผมวันนี้วันศุกร์นะน้องโชกุนเลิกเรียนแล้วนะครับผมวันนี้พ่อเปาได้เครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสองมาใหม่หนึ่งลำนะครับผมไม่ได้บินนานมากเลยเครื่องบิน
เอฟยี่สิบสอง ไม่ได้บินนานหลังสงกรานต์ก็ยังไม่ได้บินเลยครั้งนี้เป็นครั้ง
อ๋อ ใช่ไหมครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยอันนี้พ่อเปาก็สั่งมาให้น้องโชกุนอีกหนึ่งลำนะครับตัวนี้เป็นเครื่องบินบังคับ
ใช่
เอฟ ยี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้สามารถบินได้จริงใช่ไหมลูก
ใช่
อ่านะครับผมเนี่ยในกล่องมีมาให้แบบนี้เลยนะครับผมเผื่อใครสนใจอยากเอาไปไว้เล่นนะครับอ่าเดี๋ยวพ่อเปากับน้องโชกุนจะมาเริ่มเล่นให้ดูนะครับผมมาประกอบว่าเครื่องบินอันนี้เขาเล่นกันยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะครับมานะครับผมอันดับแรกเลยอันนี้ก็คือ
ลำตัวเครื่องบิน
อ่าลำตัวเครื่องบินอ่ะน้องโชกุนถือไว้นะครับผมในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับตัวนี้มีล้อมีสายชงสายชาร์จนะครับผมมีใบพัดเพิ่มมาให้อีกหนึ่งคู่นะครับเผื่อเราไปเล่นแล้ว ใบพัดหาย
ใช่ครับ
น้องโชกุนเคยทำหายไหม
เคย
อ่าตอนฝึกเล่นแรกๆนี่แบบขึ้นต้นไม้เลยใช่ไหม
ทำ ขึ้นต้นไม้เลย
เข้าป่าหญ้านี่ตามแบบอย่างเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ
เกือบเข้าสนามกอล์ฟครั้งหนึ่ง
เข้าสนามกอล์ฟครั้งหนึ่งนะครับมีสายชาร์จให้ด้วยนะครับผมมีสายชาร์จมีล้อนะครับผมอ่ะนะครับ นี่มีล้อหน้าล้อหลังตัวนี้สามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงถ้าพื้นเรียบเราสามารถวิ่งขึ้นเหมือนเหมือนของจริงเลยเหมือน เอฟ
ใช่
ยี่สิบสอง เครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง ของจริงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าจะน่าเล่นขนาดไหนวันนี้ได้เวลาออกมาเล่นที่ทุ่งนามานะครับผมอ่ะอันดับแรกใส่แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นก้อนแบตเตอรี่แบตเตอรี่ใส่ตรงไหนครับ
แบตเตอรี่ใส่ข้างบนตรงนี้นะครับวิธีเปิดก็คือทำอย่างนี้นะครับ
อ่าน้องชูนแกะเลยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว อ่ามันจะมีตัวล็อกดึงขึ้นฟ้า
ดึงขึ้น แล้วก็เจอตรงนี้ปั๊บแล้วเราก็เสียบแบตใส่
อ่านะครับเราก็เสียบแบตใส่เข้าไปอย่างนี้เลย
แล้วไฟก็จะติดอยู่ข้างล่าง
ไหนไฟตรงไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อใต้ท้องมีไฟด้วยนะครับใต้ท้องจะมีไฟให้แบบนี้เลยแล้วคุณก็ปิดลงนะครับอ่ะปิดฝาปิดฝาให้สนิท
แล้วเราก็ปิดฝาเราต้องกดอันนี้ลงให้ลงไปก่อนแล้วก็เราก็ปิดอย่างนี้
อ่า ใช่ใช่เราต้องปิดฝา ปิดฝาดันเข้านิดนึง
ให้ดันเข้าไปแล้วก็กดลงไป
กด อ่าจะมีเสียงแบบนี้อ่ะน้องชกุลถือไว้นะครับต่อไปนะครับผมที่แถมมาให้ที่มีมาให้เนี่ยเครื่องบินก็จะมีเป็นตัวคลีบหางแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวพ่อเปาช่วยใส่ให้
เป็น สำคัญต้องสำสำคัญมากเลยนะครับ
สำคัญเลยใช่ไหมถ้าไม่ใส่นี้จะบินได้ไหม
ใช่ ไม่ได้
เออเราก็ยังไม่เคยลองเนาะนะครับใส่ก็กดลงไปแล้วก็ดันไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมเขาก็จะล็อกนะครับมีตัวล็อก อ่ะใส่ให้แน่นนะ อึ๊บนี่ล็อกแค่นี้ก็ไม่หลุดแล้ว สองข้างใช่ไหม
ใช่
สองข้างใช้ซ้ายขวา อ่านะครับเริ่มเป็นรูปเครื่องบินแล้วอ่ะน้องโชถือไว้พ่อ
แต่เรายังไม่ได้ใส่ล้อ
ใช่ต่อไปก็คือล้อนะครับล้อล้อหน้า
ล้อนี่สำคัญสุด
ล้อนี้สำคัญเพราะว่าเวลาที่เขาร่วงลงมาเนี่ยล้อเขาก็จะช่วย ช่วยแบบติดพื้นก่อน
take ติดพื้น
นะครับ
take off ให้มันให้มันโดนปึ๊ก
ใช่ <laughs> นะครับล้อเรากดเข้าไปได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้เขาจะค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมถ้านะครับผมใครกลัวล้อหลุดนะก็สามารถใช้เป็นอ่ะเทปใส
สกอตเทป
อ่ะเป็นเทปใสอ่ะเดี๋ยวพ่อเปาแปะเทปใสให้ด้วยเดี๋ยวบินไปเดี๋ยวหลุดนะครับผมอย่าให้หายนะครับผมเพราะว่าบางทีเราต้องเอาไปเล่นนะครับบางทีถ้าใครมีพื้นที่แบบเรียบๆอ่าเอาวิ่งขึ้นได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่ก่อนน้องโชกุนเนี่ยเล่นลานข้างในมีลานปูนน้องโชกุนสามารถที่จะวิ่งขึ้นได้เลยอ่านะครับสนุกมากเลยตอนนั้นนะครับผมเป็นลานปูนแต่ว่าตอนนี้นะครับผม
take off ขึ้น เขา ทำบ้านไปแล้ว
อ่าตอนนี้ทำบ้านไปแล้วนะครับออกมาเล่นทุ่งนาแล้วก็แปะไว้แบบนี้ก็ได้กันล้อหลุดนะอันนี้เป็นนะครับสูตรของพ่อเปากับน้องโชกุน
ใช่
<laughs> ได้ยัง
แต่
อ่าโอเคนะครับต่อไปรีโมทไหนรีโมทครับ
ยังไม่ได้เลย รีโมทนี่
อ่ารีโมทตัวนี้ใช้ถ่าน นะครับเดี๋ยวพ่อเปาใส่ถ่านให้หรือยัง
สาม เอ
อ่าถ่าน สอง เอ สามก้อนแบบนี้เลยนะครับตัวนี้รีโมทต้องใช้ถ่านเนาะ อ่ะ
ถ้าไม่ใช้ฐานนี่คือบินไม่ได้
อ่าไม่ใช้ถ่านนี้บินไม่ได้เลยนะครับอ่าน้องโชกุนเปิดแล้วก็จับสัญญาณนะครับผมกดเปิดนะครับผมมีปุ่มเปิดให้นะครับผม ได้ยังนะครับวิธีการเปิดนะครับผมถ้าเราเปิดนะครับผมถ้าตัวรีโมทกับ
ไฟสถานะจะขึ้นแบบ
ใช่ ถ้า
เป็น เรียบเป็นแบบตรงแบบนี้เลยจะติดค้าง
จะติดค้างเขาบอกว่าจะติดค้างนะครับถ้าเราเปิดรีโมทขึ้นนะครับผมสังเกตดูไฟที่รีโมทถ้าติดสีแดงแบบนี้ก็คือเชื่อมต่อสัญญาณกับตัวเครื่องบินได้นะครับตัวเครื่องบินตัวนี้นะครับไฟจะติดค้างแบบนี้เลยเขาเชื่อมต่อสัญญาณก็ได้อ่ะลองดันคันเร่งขึ้นดู อุ้ยเสียง อุ้ยเสียงโหดมากนะครับเสียงโหดมากนะครับผมอ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะนะครับปิดก่อนอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวพ่อเอาเอากล้องก่อนนะครับอ่ะนะครับผมเรียบร้อยติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองบินแล้วก็มาดูฝีมือน้องโชกุนดูนะครับผมว่า
ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ่าไม่ได้บินนานมากแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อเปาปล่อยให้อ่ะนะครับไม่ต้องเอารอบแรกไม่ต้องสูงมากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวให้น้องโชกุนบินโฉบๆต่ำๆโซนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อเปาจะเป็นคนปล่อยตัวให้พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป
ไป
ไปแล้วว้าวนะครับไปยัง
ไปแล้ว
โอ้โห นะครับผมอ่านะครับตัวนี้เป็นเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง นะครับผมเป็นลำที่น้องโชกุนชอบมากนะครับ ว้าวมีโฉบต่ำด้วยว้าวว้าว <laughs>
ต่ำมาก
โฉบต่ำมากรอบแรกนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานอ่ะเดี๋ยวพ่อเปาปล่อยให้ใหม่
ฝีมือตกเลย
น้อง ฝีมือตกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวน้องโชกุนจะบินโฉบโฉบไปเรื่อยๆ
อ่ะเดี๋ยว อ่าน้องโชกุนเอาขึ้นลองเอาขึ้นสูงดูบ้างนะครับผมไม่ได้เล่นนานนะครับวันนี้ลมแรงด้วยนะครับอ่ะเทสอีกรอบ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป ไปแล้วนะครับปล่อยตัวไปอีกแล้วโอ้โหรอบนี้เอาขึ้นสูงเลยนะ
โอ้
ว้า
โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนะครับผมตัวนี้ อ่ะน้องโชพยายามมาออกไปกลางๆทุ่งนาลูกเดี๋ยวไปติดกิ่งไม้นะครับ โอ้โหนะครับผมอันนี้ขึ้นไปแล้ว <laughs> เอาขึ้นสูงมากขึ้นสูงมากโอ้โหมองแทบไม่เห็นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อเปาซูมให้ ไหนอ่ะโอ้อยู่ในฝูงนกเลยเหรอ โอ้โหไหนพ่อเปาตามไม่ทันตามไม่ทันโอ้โห นะครับตัวนี้
มาเจอกับเครื่องบิน
ใช่นะครับผมตัวนี้บินได้สูงนะครับผมบังคับได้สองสามร้อยเมตรเลยทีเดียวนะครับน้องโชกุนพยายามโฉบออกมากลางๆฝั่งนี้นะครับลูกอ่ะเอาโฉบมาฝั่งนี้เพราะว่าลมแรงอุ้ยมาแล้วโฉบมาใกล้อุ้ยอุ้ยไหนไหนไหน <laughs> ไปแล้วนะครับผม เอฟ ยี่สิบสอง นะครับลำนี้สีน้ำเงินอุ้ยอุ้ยอุ้ยโฉบมาไหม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  มาไหมโอ้โหมาไหม
มาแล้ว
ไหนโอ้โห ไปแล้วอือหือนะครับสนุกมากนะครับผมลำนี้น้องโชกุนชอบมากเลยอ่ะเอาไปไกลๆเลยลูกเออเอาไปฝั่งนู้นเลย โอ้โห
รับ
นะครับ
รับสัญญาณได้สามร้อยเมตรขึ้นได้สูงสามร้อยเมตร
อ่าตัวนี้ตัวนี้ควบคุมนะครับผมควบคุมรีโมทได้ถึงสามร้อยเมตรเลยนะครับผมจะมีรีโมทให้นะครับตัวนี้มีรีโมทให้บังคับแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับผมนี่นะครับฝีมือนะครับผมฝีมือน้องโชกุนนะครับ
ยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่แต่ตกนิดนึง
<laughs> อ่าหลังจากที่ไม่ได้บินนานแล้วใช่ไหมอันนี้น้องโชกุนใช้คันเร่งเต็มไหมไม่ไม่เต็มใช่ไหมครับ
แต่ ประมาณกลางๆเหมือนจะลงสุด
อ๋อประมาณกลางๆอ่านะครับ โอ้โห เครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้ อ่าลำใหม่เลยนะครับหุ้ยโฉบมาใกล้ตัวเองด้วยหุ้ย ว้า <laughs> นะครับนักบินเอาลงต่ำเกินไปนะครับผมนักบินเอาลงต่ำเกินไปอ่านะครับ อย่างชอบเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ
นักบินฝีมือตก
นักบินฝีมือตกอ่ะ
ไม่ค่อยตกมาก
<laughs> ไม่เคยตกใช่ไหม
ต้องฝึกบินโฉบ
อ๋อต้องฝึกบินโฉบใช่ไหมไม่ได้บินนานแล้วนะครับมาเดี๋ยวพ่อเปาปล่อยให้อีก
ไม่ได้บินนานนานมากเลย
นะครับผมอ่าอันนี้นะที่ทุกคนเห็นนะครับผมเป็นเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง ตัวนี้น้องโชกุนชอบมากเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะอ่านะครับผมแบตเตอรี่ยังเหลืออ้าวไปต่อได้นะครับไป ว้า <laughs> เดี๋ยวพ่อโยนให้ใหม่เมื่อกี้โยนต่ำไปนิดนึงอ่ะนะครับผม นะครับอ่ะตัวนี้เวลาปล่อยตัวนะครับผมถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีอะไรนะพื้นปูนใช่เราก็สามารถโยนออกไปได้นะครับวิธีการโยนนะโยนสวนลมนะครับผมถ้าโยนสวนทิศทางลมนะครับตัวนี้จะเชิดหัวขึ้นได้ง่ายนะครับจะออกตัวง่ายป่ะเร่งให้สุดนะครับผมตอนแรก
พื้นปูน
ไป ไปแล้วว้าวโอ้โหไปนู่นเลย โอ้โหได้ยินแต่เสียงแค่เสียงนี้ก็ชอบแล้วเด็กๆน่าจะชอบมากนะครับแค่เสียงนี้ก็แบบหวีดมากเลยนะครับน่าเล่นมาก
ตอนนี้ขึ้นไกลมากเลยนะครับทุกคน
โอ้โหขึ้นสูงมาก
โอ้โห
เอาขึ้นสูงเลยครับเอาขึ้นสูงเลย ตัวนี้ระยะบังคับ
ขนาดแล้ว
สองถึงสามร้อย เมตรได้สบายๆเลยนะครับผมตัวนี้ขึ้นสูงมากเลย โอ้โหแค่ได้ยินเสียงนี่ก็แบบสุดยอดนะครับผมไหนอะ
นี่
พอเปาตามไม่ทันแล้วอุ้ยขึ้นสูงมาก
มองเห็นนะ
นะครับตอนนี้บินอยู่นู่นเลยนะครับผมนกเยอะมากนะครับสงสัยนกตกใจนะครับนกตกใจมาเล่นด้วยโอ้โหนะครับ
มันจับหัวหรือเปล่านั่นอ่ะ
ดูจากนักบินนะครับ อ่านักบินนี่แบบโอ้โหนะครับมองขึ้นไปแบบเก้าสิบองศาเลยเพราะว่าตอนนี้ขึ้นสูงมาก ว้าวไปนู่นเลยนะครับผมอ่าโฉบซ้ายโฉบขวาได้นะครับผมอัดคันเร่งขึ้นนะครับผมโอ้โหโอ้โหดูดูฝีมือดูฝีมือ โอ้โหไปเลยครับอัดขึ้นสูงๆเลยอ๋อ โอ้โหนะครับผมมีโฉบด้วยนะมีโฉบด้วยเป็นไง อ๋อนะครับผม
นู่นไปข้างหลังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นได้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับต่อการชาร์จแบตหนึ่งครั้งอ่าแบตเตอรี่ชาร์จก็ประมาณ สามสิบ นาทีต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับนักบินชอบมากไม่ได้บินมานานนะครับไม่ได้บินมานาน ว้าวโฉบด้วยโฉบด้วยอ่ะเอามาโฉบหากล้องหน่อยลูกเอามาโฉบหากล้องหน่อย
ว่างเหรอ
อ่ามาโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วฟู โอ้โห ลำนี้เป็น เอฟ ยี่สิบสอง นะครับผม เอฟ ยี่สิบสอง โอ้นะครับ นี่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 มีโฉบมาเบาๆด้วยเป็นไงเป็นไงเป็นไงล่วงไหมนั่นไงพ่อบอกแล้วนะครับผมนักบินโฉบต่ำเกินไปนะครับผมอ่านะครับเล่นสนุกมากนะครับผมเจ้าตัวเครื่องบินลำนี้ นะครับอ่าเจ้าตัว เอฟ ยี่สิบสอง ลำนี้ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกมากนะครับผม
เดี๋ยวจบครั้งอีกอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวน้องโชกุนจะบินโฉบปู้มาอย่างนี้
อีกรอบหนึ่งใช่ไหม อ่าบินโฉบกล้องเลยเหรอ
ใช่
อ่ะอีกรอบหนึ่งแบตเตอรี่ยังเหลือนะ
ยังเหลือเยอะเลย
นะครับเหลือๆเลยไป
แมว
นะครับไปแล้วนะครับผมเวลาที่เราปานะครับผมถ้าเอาไปเล่นกับลูกนะครับเวลาปาปาสวนลมไปแบบนี้ได้เลยนะครับว้าว โอ้โหโอ้โหโชว์มาโชว์โอ้โหเสียงนี่แบบสุดยอดเสียงนี่เร้ามากนะครับผมเสียงนี่เร้าใจมากเลยนะครับ อ่ะ
สงสัย
น้องคุณวนมาแล้วก็เอามาลงจอดเดี๋ยวพ่อเปาจะจับ อ่านะครับผม โอ้โหไปอีกแล้วไปอีกแล้วนะครับอ่าน้องคุณไปตีวงเลี้ยวมาแล้วก็บินมาเดี๋ยวพ่อเปาจะจะจับให้อ่ะนะครับ
จับให้ได้นะ
เดี๋ยวน้องคุณจะเอามาลงนะครับผมจะบังคับมาลงมาหามาหาพ่อเปาได้ไหมนะครับผมอ่า อ๋อไปอีกไปอีกได้ไปอีกได้อ่าไปอีกได้นะครับตีวงเลี้ยวไปนู่นเลยตีวงเลี้ยวไปนู่นเลย
ไปไกลๆใช่ไหม
อ่าไปไกลๆเลยครับแล้วก็ตั้งตั้งลำให้ตรงมานะครับผมตอนนี้กำลังจะเอาลงลงจอดที่เรือ
ตอนนี้น้องเจ้าคุณอยู่กลางๆเลยนะครับ
อ่าตอนนี้จะกำลังจะเอาลงจอดกลางทะเลนะครับผมสมมุติสถานการณ์ว่านะครับผมกลางทะเลเลยนะครับ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ลงจอดไม่ได้ว้า
อ่า <laughs> นะครับสนุกมากเลยนะครับผมตัวนี้เป็น เอฟ ยี่สิบสอง นะครับผม อ่าได้ไหม
ความสนุกไม่เป็นจริง
อ่านะครับผมล่วงแล้วล่วงอีกรอบล่วงอีกรอบแล้วนะครับผมวันนี้ลม
ความสนุกไม่เป็นจริง
ใช่วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับอ่าถ้าเราใส่ล้อนะครับแบบนี้เวลาที่เขาล่วงนะครับที่เขาล่วงโดนพื้นเนี่ยนะครับตัวล้อก็จะโดนก่อนทำให้ตัวเครื่องบินไม่เป็นไรนะครับด้านหัวตรงนี้นะครับผมเครื่องบินด้านหัวเขาจะมีซิลิโคนนะเวลาชนกับอะไรนี้ไม่เป็นไรเล่นได้ต่อเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวพังนะครับผมถ้าใครเอาไปเล่นอ่ะไปต่อ อ่าไปแล้วโอ้โหนะครับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับเล่นได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า
เฮ้ยเฮ้ย
นาทีเลย
โอ้ย
อ่ายืนนิ่งๆครับผมบังคับไปบังคับไปเลย โอ้โหมีโฉบด้วยนะครับเป็นไงอ่ามีโฉบด้วย โอ้โห โอ้โหไปไปดันคันเร่งขึ้นให้สุดเลยนะครับดันขึ้นให้สุดเลยไปอ๋อ นะครับผมได้ยินแค่เสียงนี้ก็ชอบแล้วนะครับเสียงนี้แบบเร้าใจมากเลยใช่ไหม
ถ้าของจริงเร้าใจกว่านี้เลยนะทุกคน
โอ้โห ไปแล้วนะครับผมตอนนี้สนุกมาก
เฮ้ยบินไล่นกเลย
บินได้นกด้วยเหรอ โอ้โหขึ้นสูงมากนะครับผมตอนนี้นะครับยังเล่นได้นะครับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนยังเล่นได้แบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับอ่ามาชมฝีมือมาชมฝีมือนะครับ
โอ้ มาเดี๋ยวน้องโชกุนจะรับให้ดูนะ
โอ้ นะครับเอามาลงจอดได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับถือว่าโอเคใช่ไหมครับลูกถือว่าโอเคเล่นสนุกมาก
ใช่ ลมแรงมากเลยดูผมน้องโชกุนกับอันนี้นะครับ
โอ้โห สวยมากนะครับผมตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง ใช่ไหมนะครับพ่อเปาเพิ่งสั่งให้น้องชุนวันนี้วันแรกนะครับผมเล่นสนุกมากนะครับเล่นสนุกมากนะครับผมชอบมากนะครับหลังเลิกเรียนนะครับช่วงนี้อ่าตรงนี้ยังไม่ได้ทำนาเดี๋ยวจะพามาเล่นทุกวันจะพามาฝึกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
<laughs> นะครับยังมีอีกหลายรุ่นนะครับผมยังมีอีกหลายรุ่นเอามานะครับผม
ที่ยังไม่ได้รีวิวเลย
ใช่ที่ยังไม่ได้รีวิวเนาะนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเป็น เอฟ ยี่สิบสอง ตัวนี้ นะครับคลิปหน้าจะเป็นเครื่องบินลำไหนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง
น้องโชกุนกลับพ่อไป
อ่าอย่าลืมกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปานะเดี๋ยวจะมารีวิวลำต่อๆไปให้ของเล่นมีเยอะแยะเลยเครื่องบินมีเยอะแยะเลยนะครับผมคลิปนี้เป็น เอฟ ยี่สิบสอง ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่านะครับผมคลิปนี้เป็น เอฟ ยี่สิบสอง น้องโชกุนโชว์ไปแล้วนะครับผมโอ้โหน่าเล่นมากนะใครอยากได้นะครับสนใจนะครับเดี๋ยวนะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวพ่อเปาชี้พิกัดให้ว่าสั่งซื้อตรงไหนได้นะครับผมคลิปนี้น้องโชกุนกับพ่อเปาก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้ากดติดตามไว้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวมาดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูนะครับคลิปต่อไปจะเป็นรุ่นไหนเนาะนะครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับพี่ๆทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
ไปก่อนนะครับ